สวัสดีครับ ไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนนะครับวันนี้ จะพามาชมนะครับเป็นการรับจ้างผลิตนะครับเป็นการรับจ้างผลิตนะ ไม้ชนิดนี้เป็นไม้แอดนะครับไม้แอดตอนนี้ก็กำลังฮิตกันอยู่นะครับพอดี มีพี่น้องนะครับพี่น้อง สายอาชีพเดียวกันนะครับ ให้เราทำการผลิตเป็น ไม้แอดประสานนะครับแล้วตอนนี้ก็ยังจะมีเป็นไม้โอ๊กด้วยนะจะมีเป็นไม้โอ๊กแล้วก็ไม้ป๊อปนะครับไม้ป๊อปนะครับ เราก็รับจ้างในการผลิตนะ โอเคมาดูมาชมกันนะครับแต่ไม้สักประสานเราก็มีเหมือนเดิมนะ นี่ไม้สักประสานเราก็มีเหมือนเดิม เพราะว่าอะไรเพราะว่า แกมาดูไม้สักประสานแล้ว เขาบอกว่าเราทำดีทำสวยอะนะแกก็เลยเอามาให้เรา ช่วยทำกันขายอะนะ นี่ประมาณนี้นะครับ เราทำเป็นแผ่น นะครับเนี่ยนะฮะเนี่ยทำเป็นแผ่นแต่ยังไม่เสร็จนะพวกนี้ยังไม่เสร็จ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไม้แอดนะไม้แอดนะครับ หมายเหตุนะครับทางเราไม่ได้จำหน่ายตัวนี้นะ อันนี้เป็นการ รับจ้างในการผลิตนะครับ ทางเราไม่ได้จำหน่ายนะการจำหน่ายก็ต้องไป คุยกันเอาเองนะครับแต่สามารถโทรสอบถามเราได้นะครับเดี๋ยวเราจะจับ ให้แบบคนกันเองนะไม่เกี่ยวกันนะครับ เราก็ผลิตประมาณนี้นะครับผม พี่น้องร่วมอาชีพท่านใดนะครับสนใจก็สามารถ ติดต่อนะครับได้แล้วก็คุยราคากันเองนะครับเดี๋ยวบางทีถ้า พี่น้องท่านใดนะครับสนใจก็สามารถ โทรศัพท์มาสอบถามเราได้นะครับ 081-801-9942 นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานรับจ้างนะครับรับจ้างผลิตนะครับ สวยเชียวนะครับ ขนาดชิ้นนี้ก็อยู่ประมาณนะครับ น่าจะมี3เซนนะหนักอึกเลย นะครับ3เซน ทำเป็นหน้าท็อปโต๊ะหน้า บันไดอะไรแบบนี้นะแต่คราวนี้ชุดเนี้ยก็จะมี30นะครับความยาว30แล้วก็ ความกว้าง60ด้วยนะครับความกว้าง30ความกว้าง60นะครับ จะเป็นไม้แอดนะ โอเค ครับที่นี่นะครับบริษัทแสงประไพนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายนะครับไม้สักแปรรูปนะครับ ไม้สักประสานนะครับและ ไม้สักโครงจ๊อยนะครับรวมถึงทางเราก็ รับจ้างนะครับรับจ้างในการผลิตด้วยนะครับรับจ้างเลื่อยด้วยนะครับรับจ้างในการผลิตไม้ ประสานด้วยนะครับแล้วแต่พี่น้องร่วมอาชีพท่านใดจะนำมานะครับ รายละเอียดก็โทรมาได้นะครับ081นะครับ701 9172นะครับหรือโทรเบอร์ผมเลยก็ได้นะครับ081 801 9942นะครับแสงประไพยินดีรับใช้ครับผมสวัสดีครับ